น้ำมาสันพ่อ
พี่น้อง เรียกแต่งตัวมาเสลิดรู้
อืม
สิมางมหอยค่ะสรุปเบิ่ง
เอาสีน้ำเงินเอาตัวสีน้ำเงินมันสิเปื้อนของเรา
เอาสีน้ำเงินเอาตัวสีน้ำเงินเดี๋ยว
แต่แม่ว่ามันแอบขึ้นหม้ออยู่เด้
คันว่าสั้นบอสบอยจะเอาน้ำเงินก็ได้เอาตัวนั้นให้เรา
เกาบ่ บ่แพ้ว
อุ้ยพี่ต้าดู
จะเอาตัวนั้นเราเอาสีนะเอา
บ่แพ้วขึ้นหม้อ
ไลท์ให้เราน่ะนะ
เกาขึ้นมา อุ้ยนี่ไง
ขึ้นหม้อ
ฮะ
อุ้ย
เลิศ
นั่นน่ะ
อุ้ยโลก
บอสบอย
ฉันบอกแล้วว่าฉันใส่เสื้อมามันถือ
ถุงดำคอยพ่อถุงดำ
เฮ้ย
ตองเลยเพราะฉันขี้หนาว
อากาศดีเวอร์
เพราะขี้หนาว
มันขึ้นมาบนนี้เหมือนกับเหมือนกับอากาศหนึ่งเลยอ่ะ
เออ บายบานเขา
ก็ยังอีกโลกนึงนี่เนาะ
เออ
นั่นน่ะเธอไว้อย่างนั่นน่ะ
เลิศ
จอมปลวกนั่นน่ะคือหอยนางรมหมดเลย เออ
จอมปลวกใส่
ไว้ทั้งโลกเบิดได้น่ะ
เนี่ยหอยฟาร์มหอยได้นั่นน่ะ
เลิศ บรรยากาศคือดีเวอร์
เขาเอาอะไรเขาต้องมาเอา
อากาศดีมากๆเลยค่ะ
ตั้งแต่ค้างยาง
เลิศเลิศ
ได้เห็นนกหลายๆว่าน่ะ
feel คือได้มาก
เราไปซี มาเป็นปีแล้วน่ะ
ป้าล่มพี่น้องได้ยินเสียงล่มบ่ เสียงล่มน่าจะได้ยินในโทรศัพท์อยู่นะ
เอาจับน้ำอยาก
อย่ามืนเด้อบอด
ระวังแค่นั้นล่ะ นั่งยองๆลงมาเอาซะ แต่ว่าน้ำมันลงนานแล้วมันก็ไม่ลื่นแล้วล่ะ
ระวังเด้อแพ้วเผา
นี่เอาเปลวนี่เอาเปลวนี่เธอนั่งย่องๆลง
อืม มันมีแพ้วผู้ที่สองได้มาที
นั่งย่องๆลงแบบแกนั่งเหนียว ไหม
เอาไป
เอาเยอะยืน
ให้บอสบอสเอเดินเดินเลยก็ได้ครับ
เออเอามือจับอย่างย่อๆลงไปนะ
บอสเอเห็นสิ่งค่ะเห็นกางเกง <laughs> เออเอา
สู
ป้าบางทีเขาก็แต่งตัวบ่ค่อยแมทกับอันสถานที่เท่าใดเนาะ
ได้กับบังบอเดอร์ด้วย
บอดีจะลงทั้งพี่อันนี้มันลื่นเอาบอกมัน
มันแห่งจัดเต็มมึงที่ละพี่จัดอาซิสรีอย่างแน่
มา
อีหลี
เห็นไหม
แม่ไม่ใส่เสื้อหรอ
โอ๊ยต้นขาม สู
ไหวบ่เนาะ
โอ้ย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 อ้วนหัวเราะพูดเลยอะไรเนี่ยหัวเราะ
ยันยันเดี๋ยวยันทำมืน ทุกคนคือตอนนี้เราก็กำลังจะลงไป เก็บหอย ที่ปลูกใหม่
ย่าบอกหอยบาน
โอ้ระวังหมื่นนะนี่
แต่เราต้องระวังลื่นนะครับเพราะว่า
ใส่ข้างแม่หน่อยนะพ่อ
ฮะ
อุ้ยอุ้ยอหย่างอ่ะ คือตั้งกระปูหรือยังอ่ะ
แม่นบอ
คุณเตยเธอน่ะระวังเด้อ นักร้องชายนักร้องชายระวังเด้อ
เดี๋ยวขอตัดภาพก่อนเนอะพี่น้องแป๊บหนึ่งเพราะว่ามันจะมืน เอาน้องคือลงน้ำคักแท้
เขาแพ้วพราวนี่มัน มัน
บัว
หมามัน
บ่ได้มื่นก่อนหินไม่หวานมื่นขี้ตม
ใส่พี่น้องเอาเบิ่งหอยแพ้วเผาเด้อเบิ่งหอยแพ้วเผาใหญ่บ่
เอาแพ้วพราวสิโซ่หอย
เดี๋ยวแพรวพราวสิโซ่โซ่หอยให้พี่น้องเบิ่งนะคะเด้อว่าหอยใหญ่บ่
ฟ้าข่อยอ่อนสอน ว่าได้มาบอกนี่จักเทีย
หอยนางรมพี่น้อง
เบิ่งไง
ขอถ่ายขอถ่ายในบางส่วนหน่อยค่ะ ยากเหยียบยาก
แม่นบ่นี่
แม่นอยู่บนละนันบอด
แม่น
อ๋อ ค่อยๆค่อยๆเก็บหอย
อากาศคือได้มาก ลมคือแบบที่สุด ลมคือดีมาก
เบิ่งผมบัดนี้
อืม ผม <laughs> ผมยังเป็นร่อนดีอยู่ เบยผมเพนล่อน
ค่ะ
ทอดพี่เราไปแล้วเนี่ย
ไหนล่ะอุ้ย
พี่ไก่ เป็นแต่หอยบาดขานี่พี่ไก่
โอ้ยสิบาทจังไหนฉันมืออาชีพกระดอก
มันต้องย่างไปทางขี้ดินบ่หรือจังได
อันไหนย่างไปใส่
ย่างไปทาง
โอ้ยฝุ่นเขาไปย่างไป
นี่คือการมาเที่ยวของเรานะคะ ค่ะ
หนักตกปลารักตกปลาก็รักไม่ยืน
หอยบ่น่ะ
หอยจ้า
เลิศ
หอยจ้าหอย
เลิ ศ
หอยนางรมอันนี้หอยนางแพรวค่ะ
หอยนางแพรสดๆใหม่ๆค่ะ
ทำไมมันมีขนมันอะไรด้วย
กันแล้วก็ทำเอาหอยมาน่ะ
พี่น้องเบิ่งหอยนางรมได้นี่ เห็นบ่นี่มีแต่ตัวใหญ่ๆนี่ ป๊าดเบิ่งไงล่ะ
เลือกย่างมาถึงที่เรา
โอ้ย ไป เอาพ่อได้ไปอันอันกินก็ส้มตำพะนะย่างกินก็ส้มตำมาเอาไปย่างไปแล้วมันสิอ่าง
แม่นเพิ่นได้เนี่ยบัด
แบบสดๆเมียนเบิดเลยนี่ ป้าสะอ่อนเนาะ
อีหลี
สะอ่อนตอนซื้อกินไหมคือแพงแต่สันดอก
อืม
โอ้ยตัวละสามร้อยเด้อ
เบิ่งมาเก็บเอาบัดย่างเหยียบว่าซั่น
เออ
ตัวละสามร้อยห้า
นะมาไปกินที่ร้านอาหารไปบ้านโต๊ะก็ไหนไป
ตัวละสองร้อย
ไป
อร่อยอยู่ร้านอาหาร